สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาส่องหุ้นอีกหนึ่งตัว ที่มีพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยได้ขอเข้ามาทางคอมเมนต์นั่นก็คือ ADD หรือบริษัท AdTech Hub จำกัดมหาชน เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยครับใน Time Frame Month สำหรับ ADD เนี่ยเข้าตลาดมานะครับช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยช่วงแรกเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนตรงนี้ราคาเนี่ยเป็นขาขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยเป็นขาขึ้น ราคาเนี่ยเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ครับ ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาณโซนปัจจุบัน และช่วงที่ราคาของเขานะครับมีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคาเคยลงมาแตะจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สามบาท แปดสิบหก สตางค์ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมของปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับว่าช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาตรงนี้เนี่ยราคาลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จากไฮที่สูงที่สุดครับลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถือว่าราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างที่จะเยอะครับ สำหรับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคา สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้าน ผมคงจะต้องขออนุญาตขยาย time frame นะครับไปใน time frame week เพื่อที่จะดูจุดสังเกตนะครับที่มีนัยสำคัญให้ชัดนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาตีเส้น Fibo นะครับเพื่อหาแนวรับแนวต้านกัน ผมจะใช้ Fibo นะครับแบบ retracement แล้วก็จะลากแบบขาลงครับ ซึ่งจะใช้ high ของแท่งนี้เลยที่ราคา สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะครับ แล้วก็จะใช้ low ของแท่งนี้ครับที่ราคา ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์ ซึ่งเป็น low แรก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาราคาไปตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเขามีอาการยังไง จะสังเกตได้ว่าแถวๆเส้นนัยยะตรงราคา ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ เนี่ยเป็นจุดที่มีนัยยะสำคัญนะครับ เนื่องจากเมื่อราคามีการย่อตัวลงมาแล้วก็มาชนแถวๆเส้นนัยยะตรง ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ เนี่ยราคาเนี่ยก็เหมือนจะมีการเด้งกลับนะครับ หรือณช่วงแถวๆนี้นะครับที่ราคาหลุดลงมาเนี่ยราคาเนี่ยก็พยายามกลับขึ้นไปเทสนะ จะสังเกตได้ว่าแถวๆเส้นนัยยะตรงราคา ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ เมื่อราคาหลุดลงมาพยายามกลับขึ้นไปเทสก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อไม่ผ่านทีนี้ราคาเนี่ยก็หลุดลงมาแถวๆเส้นนัยยะลบ สามสิบแป แปดจุดสอง เมื่อราคาเนี่ยลงมาชนแถวๆเส้นระยะตรงลบ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยราคาเนี่ยก็เหมือนจะมีอาการเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็หลุดลงมาแล้วก็เหมือนพยายามกลับขึ้นไปเทส แล้วก็แน่นอนว่าโอกาสในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง กับเส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ทั้งลงและขึ้นในกรอบนี้เนี่ยมันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคานะครับก็หลุดลงมาที่เส้นระยะ ลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ลงมาชนแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยนะครับตามลำดับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อราคาลงมาชนแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยนะครับที่ราคา เก้าบาทแปดสิบห้า เนี่ย ราคาเนี่ยเหมือนจะมีอาการนะครับแล้วก็ มีการย่ำอยู่พักหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเส้นระยะตรงลบหนึ่งร้อยเอาไม่อยู่ทีนี้นะครับราคาเนี่ยก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองนะครับณโซนปัจจุบัน สำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่บาท เจ็ดสิบ สตางค์ครับ ซึ่งยืนอยู่เหนือเส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองที่ราคา สี่บาทห้าสิบสอง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์เนี่ยราคานี้นะครับ น่าสนใจยังไงนะครับถูกแพงยังไงเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กัน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับว่าบริษัท AdTech Hub จำกัดมหาชนหรือ ADD เนี่ยเขาทำอะไรนะ สำหรับลักษณะธุรกิจของเขาครับก็ประกอบธุรกิจให้บริการดิจิทัลคอนเทนต์นะครับและให้บริการดิจิทัลโซลูชันนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันนะครับเรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินครับเป็นงบไตรมาสสามของปีหกเจ็ด สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบล้านครับ หนี้สินอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสามล้านถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจากหนี้สินของเขาเนี่ยก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสิบสองล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับรายได้รวมครับไตรมาสสามของปีหกเจ็ด อยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ดล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ยโดดเด่นที่สุดนะครับก็เป็นปีหกสี่นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบห้าล้านจากนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับรายได้รวมของเขาก็ลดลงนะครับตรงนี้ กำไรสุทธิครับ ไตรมาสสามของปีหกเจ็ดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามล้าน สำหรับกำไรสุทธิตรงนี้นะครับ ก็สอดคล้องกับรายได้รวมนะครับ ก็โดดเด่นที่สุดก็คงจะเป็นปี หกสี่ นะครับ จากนั้นปี หกห้า แล้วก็ปี หกหก เนี่ยกำไรสุทธิของเขานะครับลดลงนะ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้าน เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับที่ ห้าร้อยสิบสอง ล้าน ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับ แล้วก็มูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง ล้าน แต่เราจ่ายซื้อตอนนี้นะครับที่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้าน ผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยยังแพงอยู่นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กครับ เราซื้อแพงกว่าเจ้าของเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่านะ สำหรับมูลค่าหุ้นทางบัญชีครับ อยู่ที่ประมาณ สามบาทยี่สิบ เราซื้อตอนนี้นะครับที่ สี่บาทเจ็ดสิบ สามบาทยี่สิบ อยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ อ่า อยู่ใต้เส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองนะครับ อ่า อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับสำหรับอัตราส่วนเงินปันผลนะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ชอบเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับสำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ย ถ้าดูจากหน้าเว็บนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูข้อมูลเนี่ยจากในสตรีมมิ่งนะครับ ก็ต้องถือว่ามีรายย่อยอยู่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ตรงนี้ รายใหญ่ครับ ถือในนามบุคคลอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงนะครับสำหรับข้อมูลจาก fact sheet นะครับ เรื่องของงบกระแสเงินสดครับ ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า ADD เนี่ยมีการลงทุนนะครับอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็สำหรับอัตราส่วนหนี้สินครับ ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าเอง ก็ต้องถือว่าหนี้สินของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะน้อยนะจากกราฟนะครับ แล้วก็เรื่องของงบการเงิน สำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในโซนที่แพงอยู่นะครับ เนื่องจากจุดที่หนึ่งเลยก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้าน เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ ห้าร้อยสิบสอง ล้านณ ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่ง สำหรับจุดที่สองก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีครับ อยู่ที่ประมาณ สามบาทยี่สิบ เราซื้อตอนนี้ก็ สี่บาทเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งผมมองว่าณปัจจุบันนี้เราซื้อแพงกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชี ตรงนี้เป็นจุดที่สองครับ ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมอย่างผมอาจจะต้องรอก่อนนะครับณตรงนี้ สำหรับสายเทคนิคครับผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่บาท เจ็ดสิบสตางค์ซึ่งยืนอยู่เหนือเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองที่ราคาสี่บาทห้าสิบสอง ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองนะ เนื่องจากโอกาสในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองลงมาแถวๆเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเนี่ยในกรอบนี้นะครับทั้งลง และขึ้นเนี่ยมันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแนวรับเนี่ยก็คงจะเป็นแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองที่ราคาสี่บาทห้าสิบสอง นะ ก็สำหรับสายเทคนิคครับ ผมมองว่า ถ้าใครสนใจนะครับ ตรงนี้แล้วก็มองว่าน่าจะเอาอยู่ตรงนี้ หากเขาย่ำนะครับคล้ายๆโซนนี้แหละถ้าผมมองว่าถ้าไม่หลุดนะถ้าไม่หลุดแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองถ้าย่ำแล้วเอาอยู่นะครับผมมองว่าก็ มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยครับที่ราคาเก้าบาทแปดสิบห้าซึ่งในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเนี่ยที่ราคาสี่บาทห้าสิบสองนะครับไปเส้นระยะลบหนึ่งร้อยที่ราคาเก้าบาทห้าสิบแปดในกรอบนี้นะครับ ทั้งขึ้นและลงเนี่ยมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งขึ้นและลงมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องลุ้นนะครับว่า ให้เขาไม่หลุดนะ สำหรับสายเทคนิคถ้าสนใจแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองตรงนี้ต้องลุ้นให้เขาไม่หลุดนะครับที่เส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองที่ราคาสี่บาทห้าสิบสองนะแต่ถ้าเขาหลุดนะครับผมมองว่ามีโอกาสเจอกันแถวๆนี้นะที่เส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดที่ราคาบาทยี่สิบสองนะครับในภาพใหญ่เลยผมมองว่า โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรอบนี้นะครับทั้งลงและขึ้นเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วนะโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าผม ชอบแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดมากกว่านะครับที่ ราคาบาทยี่สิบสองแต่ตอนนี้ถ้าสายเทคนิคคนไหนนะครับที่มองว่าอ่ะเส้นระยะตรงลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเนี่ยหรือ อ่าราคาสี่บาทห้าสิบสองตรงนี้เอาอยู่นะครับก็ต้องลุ้นนะครับก็ต้องลุ้น ให้เขาย่ำแล้วไม่หลุดนะครับผมมองว่าก็มีโอกาสกลับขึ้นไปครั้งแต่ถ้าหลุดก็มีโอกาสเจอกันแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดที่ราคาบาทยี่สิบสองครับณจุดปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าก็ต้องถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเนื่องจาก ราคาเนี่ยผมมองว่าไซด์เวย์ออกข้างมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับตรงนี้นะหลายอาทิตย์แล้วล่ะ เอ่อน่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับเส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองตรงนี้นะที่ราคาสี่บาทห้าสิบสอง แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าผม ชอบแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคาบาทยี่สิบสองตรงนี้มากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ADD หรือบริษัท AdTech Hub จำกัดมหาชน และแน่นอนครับสำหรับพี่ๆท่านไหน ถ้ามีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้นะ ก็สำหรับช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาครับ ผมก็ติดภารกิจนะครับ อยู่ที่ต่างจังหวัด อาจจะทำคลิปออกมาน้อยนะครับ ยังไงสำหรับพี่ๆที่ขอการบ้านมาเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทยอยทำออกมาให้นะครับ และในส่วนของ การวิเคราะห์นะครับ ถ้าวิเคราะห์ไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหน ผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และในส่วนของช่องยังไงก็เช่นเดิมครับ ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับ หากชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ